เมื่อลูกค้านำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการนิสสันรุ่งเจริญคาร์ มั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รับการดูแลจากทีมช่างมืออาชีพที่ผ่านการอบรมจากนิสสันมอเตอร์ และที่สำคัญเราใช้เครื่องมือที่ได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ
I try to figure out why you can't tell us stay. And I know you know all the things I mean.
ในส่วนของห้องรับรองเรามีการทำความสะอาดผิวสัมผัสทุกๆ 2 ชั่วโมงเป็นประจำทุกวัน ระหว่างรอรับรถลูกค้าสามารถเลือกรับประทานอาหารว่างที่เราจัดเตรียมไว้
You in the fantasy.
และเรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้ท่านได้ใช้บริการอีกด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้ ตรวจเช็คฟรี 28 รายการ ส่วนลดล้างแอร์ 200 บาท รับประกันราคายาง ฟรีบริการล้างรถดูดฝุ่นพ่นฆ่าเชื้อ และที่สำคัญผ่อน 0% นาน 10 เดือน สำหรับลูกค้าที่ต้องการนัดหมายเข้ามาศูนย์บริการ สามารถ add Line นิสสันรุ่งเจริญคาร์หรือติดต่อเบอร์โทรศัพท์ได้ทั้ง 4 สาขาตามที่ขึ้นเลยนะคะ นิสสันรุ่งเจริญคาร์บริการด้วยใจกลับไปด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณค่ะ
Fantasy. I don't even know why we're still on the opposite side.